เห็ดผึ้งทองคำค่ะ พอเห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ
ดอกนี้ โอ้
โอ้
ได้ป้าได้อุ้ยนะเนาะ
โคตรโผ ดอกจะได้มาสมบูรณ์แห้งอะ เนี่ย ขา อีกสองค่ะ งามค่ะ
ถ่ายอยู่ดอก
แต่ว่า กินนี่หวานหวานค่ะ กินหอมกินหวานออกมาเลย ที่สิ้นพฤศจิแล้วยังออกให้เก็บค่ะ ใหญ่บ่แพ้เห็ดไข่เลยเนาะ ก่อแดงพะเยาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่พ้อกันอยู่อำเภอเชียงคำครับมื้อนี้
พ้อกันอยู่ป่าเด้อค่ะพี่น้องกับจานิบาโลอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะกลับมาหอดเชียงคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะมาหอดกะมาสำรวจดอยเนาะบาโล
แม่น
ขึ้นเบิ่งดอยค่ะดอยแถวบ้านเนาะค่ะเฮาสิหมานบ่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่25ค่ะพี่น้องพฤศจิกายนเนาะ2568ค่ะเป็นช่วงท้ายฤดูท้ายเดือนแล้วเนาะ ยามมื้อเช้าก็หนาวหนาวค่ะพี่น้อง14-15องศาเนาะหมอกก็ลงหลายหลายก็เลยมาหาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำหมอกอีกรอบค่ะว่าสิได้สิหมานบ่เดี๋ยวก็นำไปลุ้นกันค่ะวันนี้เฮาสิหมานบ่เนาะจ้ะ ไป ดอกแรกของป่าพะเยาค่ะ เข้ามาเลยกับพ่อ เห็ดเผิงสาดหรือว่าเห็ดเผิงหน้าแตกเนาะจ้ะหรือว่าเห็ดเผิงหัวหุ่มเนาะมันมีหลายชื่อ อีกดอกหนึ่งค่ะ อู้ขาเนา ดอกนี่ บานใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ พอเห็ดเผิงนกยูงจ้ะ ใหม่ๆเลยนะ อ่อนเหลืองๆเลยค่ะขาเพิ่นจังเน่าดอกจ้ะเห็ดนี่ ดอกเพิ่นกินแซ่บๆอู้ อันนี้มัน
สาย
อู้เขาเหยียบ
โอ้ยมันคุย ผู้ใดคือสร้างว่า
หน่อยอยู่บ่เห็นบ่
เออบ่น้อยดอกมันใหญ่นึง
โอ้โห มันต้องยุ่งจ้ะบาดนี้
อย่าง อ่ะน้องยุง
ต้องยุ่งขายาวยาวยางว่าตอนนี้ เอาอัน ใบไม้ออกเนาะไงตุ่มเลยค่ะ เป็นแห่งเนาะ
แม่น
หน้าแตกแสดงถึงว่าดินแห้งค่ะ ไปไปเบิ่ง สามี โอ้ยนี่สองดอกงามเลย
โอ้จีหน่อยน้ำดอก
ออกจีหน่อยถ้าจะบ่ใหญ่เนาะ มันจะฟอค่ะจีหน่อยเพิ่น
มันก็ดอกนี้
กำลังงามๆเลย
มันก็มีกันนิดหน่อย
แต่ว่าจีหน่อยเหมือนฟอเนาะ ให้สองดอกค่ะ สาดค่ะ ดอกใหญ่ๆ อีกสอง
สองดอก
งามเลย แต่ว่ามันขาดน้ำเนาะขาอยากสั่นนะ
นี่อวบนี่แหละ
ขาเหี่ย
ขาดแล้ว ขาเหี่ยไม่ใช่ดอก ขาเหี่ย
พันขาเหี่ยโอ้เป็นขาดน้ำ
มันพันเตี้ย
นี่คือเขาบ่ เขาพันอีเตี้ย เฮ็ดพันเตี้ย แต่เสียดายแท้พี่น้อง เป็นลาค่ะ ในดอกเดียวมีสมบูรณ์ก็มอง เอานั่นเป็นลาเอาไปได้ เดี๋ยวมาแดง <laughs> คือเอา
พอแดงจักดอก
พอแล้วบ่ เฮ็ดโก ก็แดงใหญ่ค่ะ ลงฤดู ก็แดงหน้าหนาว ออกต่ำๆที่ขึ้นด้วยเมืองทั้งดอยปะ
แดงยิ่งครึ่งเลย
หนามันแตกอยู่ โอ้ อ้วนทั้งงามบัดนี้ มาแต่สิบ่ได้เก็บแล้วเนาะ ก็แดงพะเยาค่ะ
ปิดท้ายอยู่ดอก
กินหวานๆค่ะเห็ดน้ำหมอก พออีกดอกแล้วค่ะ อู้ ปัวกำลังเริ่มแทะ งามเลย โอ้โหขลุกชาติ โคงกำนับอย่างดี เพิ่งซาดค่ะ อีกดอกค่ะโอ้ยจูงามค่ะ ดอกค่ะ หลังจากที่พ่อก็แดงทั้งล่างเนาะ
แม่น
ขึ้นมาเบิ่งดอยเทิงค่ะพี่น้อง มา
สงสัยนะ
พี่จี <laughs> ดอกจุ่มๆค่ะสงสัยเลยขึ้นมาเบิ่งเทิง ว่าดินก็อยากแห้งแน่แหละเนาะ แต่กับพ่อเพิ่นอีหลีจ้ะ เนี่ย
นี่แบบนี้
จุ่มมากเลย
สิเริ่มนะครับ
น้ำหมอกเนาะ น้ำหมอกของแท้แล้วบัด กินนี่หวานหวานค่ะ กินหอมกินหวานออกมาเลย นี่ สอง ขาเห็ด เห็ดน้ำหมอกเพิ่นจะบ่ใหญ่คือเห็ดน้ำฝนนะ ขาสิเห็นอยู่ห่างๆกันเนาะ
อืม
เอาได้บ่
เฮ้ยได้ได้ได้ กำลังหวาน
ล้างหนึ่งแสบเนาะ
อืม
ท้องขาวเลยล่ะ บ่หนึ่งก็อุก็ได้จ้ะ อุน้ำน้อยๆน้ำแดงคือหวาน ใจวายดี เป็นหมอก มันหมุน เขาก็มี ตัวใหญ่สิบ่ออกมั้ง
อืม
แน่เด้อ
โอ้ไม่ได้สิบ่ทันเขาแล้วยังไง
มันเป็นประจำนะ
แม่นเจ้าหาตลอด ได้อยู่บ่
เอานะ อื้อหือ สิสิ้นพฤศจิแล้วยังออกให้เก็บค่ะ กี่หน่อยนึงค่ะ บ่ถืกแดดหน้าก็บ่แตกจ้ะ โอ้ยน้องบอกเห็นไหม
ดอกงาม
แดงมากเลย โอ้ยกับบ่ขึ้นบ่ฝันเนาะ มาหาเบิ่งเห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง ไปได้ขึ้นดอยมาขอเห็ดเขาแดงไงค่ะ ดอกจะได้มาสมบูรณ์แห้งแล้วเถอะ เนี่ย ขา
ขาวจั๊วะเลย้
โอ ยางหวานเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดหนานี่เนาะ
อืมงาม
หวานหอมสุดยอด เริ่มเห็นจีนี่แหละค่ะ เอาดอกเป็ด
จีได้ จี นี่ห้องจี
ดอกถึกแดดมันก็จะแตกนะ ดอกนี่แม่ เต็มไม้เต็มมือค่ะ เต็มปากเต็มคำ ผึ้งนกยูงจ้ะ สาเหตุนี้ทางลำพูนเพิ่นจะเอิ้นเห็ดผึ้งหน้าแตกเนาะค่ะ กินแซ่บกินหวานหน้าตาเพิ่นบ่ค่อยสวยเนาะ แต่ว่ารสชาติดีค่ะ มันนกยูงดอก ง่ายๆเดี๋ยวหลาย ตูมนึงค่ะ บานนะคะ บานแบบ หมองเสาจักหน่อย ถือว่างามอยู่ค่ะ ถึง ออกมาสดดีนะ เครื่องบดีค่ะ
อืม
ดอกแดงดอกใหญ่ก็จริงนะ จะหลีดีดี
สังเกตดีๆเนี่ยบ่เห็นเลย อยู่เหลี่ยมเนาะ บังเหลี่ยมอยู่ ดีดีครับ
เห็นแต่ขา ขาขาวๆ ป๊าดว่าแม่นขาเห็ดหรือขาเสา
ขาเห็ด
โคตรเอา
ขาวครับ
ดอกนี่ เอกหมูค่ะ
ขาอวบมากเลย
ป๊าด ถอน อื้อหือพี่น้อง ใหญ่บ่แพ้เห็ดไข่เลยเนาะ
สุดยอด
ก่อแดงพะเยาค่ะ งามคัก มาหลินๆ หมานเฉย <laughs> อีกสองค่ะ อื้อหือ งามคัก ผึ้งสาดค่ะ อ่อนงามงามเลยจ้ะ แกงหวานๆ เลยรุ่นนี้ โอ้ย สะออนเห็ดผึ้งสาดพี่น้องเนี่ย แต่ละดอก กำลังแกงหวานๆ ค่ะรุ่นนี้
ยัง
บ่ได้หยัง
มุมลึกได้อยู่
ตื่นเลย หวานจบๆ สีนิ่มเนาะ รสชาติเพิ่นจะนิ่มค่ะ หวาน
ใช่
อื้อหือ ท้องอ่อนๆ
จูบมันนะ แตกเลยเวลา
เลย แตกแน่
จูบง่ายเลยจูบ
โอ้
ได้ปาดได้อุ้ยนะเนาะ
โคตรโผ
จูบเห็ด
หลวงคักหลวงแน่
โอ้โหดี
แตกเขา
โอ้ย ออกเป็นสั้นสั้นเลย
เอาได้นะ เอาได้แต่ดอกน้อย
ดอกน้อยนะ
ดอกใหญ่แตกคักเลยค่ะ หอยเป็นเสือเพิ่นนะ ได้อยู่
นี่ แซ่บ
หนึ่งหวานๆ ค่ะ เห็ดน้ำหมอกน้ำเหมย โอเค เอา
โอ้ย เด็ด
เอาแล้ว
โอ้ นี่
ไหน โอ้
เข้าไป
ใส่บ่ ใส่
ไม่ได้เลย
โอ้ คือเหี่ยวแท้
เหนียวหน่อย
อุ้ย เห็ดผึ้งทองคำค่ะ ดอกนุ่มๆ อ่อนๆ เลย หวานๆ เนาะ แซ่บๆ นัวๆ เลย เฮ้ย ดอกนี่ไหม โอ้เถอะล่ะ มีหลายๆค่ะ ผึ้งทองคำจ้ะ ก่อแดงค่ะ จุ่มกับบาน บานแบบ <laughs> บานแบบ พร้อมละลายในปากค่ะ สภาพเห็ดเนี่ย
นี่
เห็ดน้ำหมอกคือว่าแหละเนาะ
อร่อยเลย
บ่ได้น้ำค่ะ หนึ่ง
ไป หายางออกเมียแล้วบัดนี้ พอไป ไปอีกเตะ
เห็ดก็เอาไปแล้ว พอเห็ดก็พอแล้วล่ะ
ไป นี่ก็ได้เวลาแล้วครับ พายางเมียกลับบ้านแล้วครับ ป่าแล้ว ไปสรุปผลงานกันอยู่ไกลๆรถเนาะ ป่าหิน ป่าพะเยามื้อแรกครับ จากเฮาเก็บอยู่ลำพูนเนาะ
ไป ใช้เวลาออกจากป่ากันค่ะ ผลงานของเฮาก็บ่ขี้ร้ายเนาะ เขามาสำรวจป่าค่ะพี่น้อง หลังจากกลับมาจากลำพูน ถือว่าหมานเลยล่ะค่ะ เกือบเต็มตา มาแบบซุ่มๆ <laughs> ว่าเห็นหมอกเพิ่นหลายเนาะค่ะ เฮาก็เลยมาสำรวจป่าเบิ่งค่ะ มาเลยก็พ้อเลยเป็นเห็ดผึ้งกับเห็ดก่อแดงเนาะ สองอย่างรวมกันค่ะ นี่ก็มีเวลาหายบาดอายเนาะ ว่าแล้วเนาะ ห่างข้าวหนึ่งค่ะ สำรวจป่า แต่ก็ออกห่างอยู่ดอกจ้ะ แต่ก็พอได้นึ่งได้แกงได้กินอยู่ เอ้า จะได้กะถ้าชอบถ้าใช่เนาะค่ะ ฝากพี่ๆแม่ๆค่ะ กดไลค์แชร์สารนี้น้ำใจ สารพาลุยลุยทุกหมายค่ะ วันนี้มาเติมคลิปแรกแหกหมานของพะเยาเฮา แต่ว่าก็สิบ่หลายแล้วเนาะ เห็ดเนาะ แม่น ว่าเป็นเห็ดน้ำหมอก มันจะออกบ่คือเห็ดหน้าฝนเนาะค่ะ มันออกมาปุ๊บสุดเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นจะบ่ออกไปเรื่อยๆ ผู้ใดเข้าป่าก่อนก็ได้ก่อน หมานก่อน ค่ะ จะได้กะพ้อกันคลิปหน้าเนาะ วรส
แม่น
คลิปนี้ลาไปก่อนละค่ะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามเป็นสารนี้น้ำค่าย สารพาลุยลุยทุกหมายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ